หนูชื่อเด็กหญิงอารยาสองสีอยู่ชั้นศึกษาปีที่3ปีที่31วันนี้เราก็จะมาทำวิธีการซ่อมแซมตะเข็บค่ะ ขั้นตอนที่1ก็จะมีเชือกนะคะ ขั้นตอนที่2มีกรรไกรค่ะ อันที่3คือเข็ม อันที่4คือด้ายนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะสอดด้ายนะคะ พอเราสอดด้ายเสร็จแล้วก็ขอดที่ปลายด้ายเลยนะคะ พอเราขอดด้ายเสร็จแล้ว เอาด้ายใส่เข็มเสร็จแล้วก็ทำการซ่อมแซมเลยค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ระวังมันโดนมือเราได้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จเลยนะคะ นี่ก็คือเราทำเสร็จแล้วนะคะ พอเราทำเสร็จแล้วก็ตัดด้ายกันเลยนะคะ ตัดแล้วเราก็ ขอดไว้ค่ะ และนี่ก็คือผลที่เราทำได้นะคะ กลับมาเป็นสภาพเดิม <laughs> ขอบคุณค่ะ